จุดริเริ่มของโครงการกาแฟที่โรงเรียนบ้านห้วยส้มป่อยนะย้อนไปเมื่อประมาณปี 2555 ตอนนั้นเนี่ยผมเคยเป็นครูอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีท่านผอ.ท่านหนึ่งชื่อท่านผอ.สุรเดชโนชัยซึ่งเกษียณไปได้หลายปีละเป็นผู้คิดค้นริเริ่มในเรื่องของโครงการกาแฟในโรงเรียนเป็นจุดเล็กๆยังไม่ได้ใหญ่อะไรจนถึงขนาดนี้ เพราะว่าสภาพภูมิประเทศของโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีความสูงแล้วก็บริเวณรอบๆของหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านจะปลูกกาแฟเป็นอาชีพเสริมทุกคนก็จะมีต้นกาแฟเป็นของตัวเองในไร่ในสวนก็เลยเกิดว่าเปิดเป็นชุมนุมก่อนทีแรกเกี่ยวกับชุมนุมเรื่องของงานทักษะอาชีพโดยใช้กาแฟนี่แหละเป็นตัวพื้นฐานที่จะในเรื่องของการทำชุมนุม ก็เริ่มมาจากเก็บเมล็ดกาแฟข้างหลังโรงเรียนเราจะมีต้นกาแฟที่ปลูกอยู่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆก็เก็บตรงนั้นมาทดลองมาทำก่อนเริ่มจากจุดเล็กๆเอามาล้างเอามาตากเอามาคั่วเอามาป่นทำไปทำมาก็เลยขยายผลจากชุมนุมเนี่ยขยายผลไปสู่นักเรียนคือเริ่มตั้งแต่ป.1 ก็ให้เรียนเรื่องการรู้จักกาแฟต้นกาแฟเป็นยังไงอาจจะต้องปลูกที่ไหนการเก็บเกี่ยวจนถึงการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จนถึงขั้นที่จำหน่ายอันนี้คือใช้ระยะเวลาตั้งแต่ปี 2555 มาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้โรงเรียนห้วยส้มป่อยเป็นที่รู้จักหลายๆที่ที่ชอบดื่มกาแฟหรือในสำนักงานเขตเชียงใหม่เขต 6 ของเราเนี่ยก็เป็นที่รู้จักว่าพูดถึงเรื่องกาแฟจะต้องมาที่โรงเรียนบ้านห้วยส้มป่อยจนถึงเราได้ประกวดแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมเนี่ยตอนนั้นไปแสดงที่เมืองทองธานีเราได้รางวัลเหรียญทองระดับชาตินะครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจเป็นผลงาน นอกเหนือจากการจำหน่ายกาแฟแล้วเนี่ยแล้วก็การทำกาแฟแต่ละแก้วเนี่ยมันจะเหลือวัตถุดิบก็คือกากตอนแรกๆเนี่ยเราก็ยังคิดอะไรไม่ออกหรอกจำหน่ายขายไปอย่างน้อยก็เอาไปใส่ที่ใต้ต้นไม้ก่อนทีนี้ทำไปทำไปรู้สึกว่ามันเอาไปทิ้งแล้วมันจะเปล่าประโยชน์เสียประโยชน์ก็เลยลองคิดค้นก่อนอันแรกก็คือสบู่ที่ทำมาจากกากกาแฟมาเป็นตัวตั้งต้นเสร็จแล้วก็ซื้อสารประกอบที่เขาทำสบู่แล้วมาผสมกันกลายเป็นสบู่ที่ขัดผิวล้างหน้าอะไรนะพอกากกาแฟเสร็จเรียบร้อยละคิดค้นไปอย่างอื่นจะเอาอะไรบ้างที่ทำได้จากกาแฟพอดีครูที่เขาดูแลรับผิดชอบเรื่องกาแฟเขาชอบวาดรูปก็เลยเอากากกาแฟนี่แหละครับแทนสีใช้กากกาแฟผสมน้ำแล้วก็วาดโดยใช้พู่กันพอครูทำปุ๊บครูก็ขยายผลไปสู่นักเรียน เป็นนักเรียนชั้นมัธยมหลังจากวาดภาพจากกากกาแฟเสร็จก็มาเป็นจานรองแก้วโดยใช้กากกาแฟก็คือเอากากกาแฟเนี่ยใส่ลงไปในภาชนะต้องมีบล็อกมีแบบแล้วก็เทลงไปอาจจะสามารถตกแต่งด้วยเมล็ดก็แล้วแต่จะดีไซน์แต่ก็คือทำมาจากกากกาแฟ อีกอันหนึ่งก็คือถุงดับกลิ่นจากกากกาแฟนะครับกากกาแฟนี่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือดูดกลิ่นอับดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นเราทำใส่ในถุงไว้ เอาไปแขวนในตู้เสื้อผ้า หรือเก็บไว้ในรถยนต์ก็สามารถดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยได้ครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกาแฟที่เหลือไม่มีประโยชน์ละ แต่ว่าเราสามารถนำมาประยุกต์ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นใหม่ได้ครับครับผม